OHAYO ค่ะทุกคน รีวิวตัวอย่างอนิเมะคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง Snow Biscuit wa Koi wo Suru หรือหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์สำหรับหนุ่มๆแฟนอนิเมะคนไหนที่ชอบสาวแกล้วบอกเลยไม่ควรพลาดเรื่องนี้ เพราะสาวแกวจากเรื่องนี้จะพาทุกคนไปแต่งคอสเพลย์กัน และเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะคะ ไอขอใช้เป็นภาพนิ่งกับภาพที่ไอวาดประกอบการรีวิวแทน แต่ถ้าใครอยากดูตัวอย่างอนิเมะแบบเต็ม สามารถ search ชื่อเรื่องของอนิเมะใน YouTube ได้เลยนะคะ และก่อนที่จะไปฟังรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวโดยย่อของอนิเมะเรื่องนี้ก่อน สามารถไปหาดูคลิปของไอได้ทาง Bilibili นะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เพราะในคลิปเนี่ยไอได้มีการเล่าเรื่องย่อและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ไว้แล้ว แต่ตอนนี้ถ้าใครพร้อมแล้วไปฟังรีวิวตัวอย่างกันเลย จากตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม เรื่องราวดูน่าสนใจไม่น้อยเลย ภาพโอเค สวย แถมในวิดีโอโปรโมทแรกนี้ ยังมีการใส่เสียงพากย์ของตัวละครหลักที่เป็นพระเอก และนางเอกของเรื่องมาให้เราได้ฟังกันแล้วด้วย
ごめんね。と、五条くん。
北川さん、明るくて友達も多くて。
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงพากย์ของพระเอกกับนางเอกนะคะ ซึ่งไอ้ตัดมาให้ได้ฟังกันส่วนหนึ่งจากวิดีโอโปรโมทแรก ซึ่งจากวิดีโอโปรโมทแรกนี้ เรื่องราวที่ถ่ายทอดมาถึงผู้ชมอย่างเรา จะเป็นมุมมองของพระเอกนะคะ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย คือพอดูแล้วก็รับรู้ได้ว่าพระเอกกำลังคิดอะไรอยู่ และต้องการอะไร ส่วนทางด้านเสียงพากย์ของนางเอก อันนี้ประทับใจไม่น้อยเลย ฟังแล้วรู้สึกว่าตัวละครดูมีชีวิตชีวามาก เหมาะกับ character ตัวละครดี ส่วน sound เพลงประกอบเป็นดนตรีที่ฟังได้เพลินๆค่ะ ให้อารมณ์แบบยังไงล่ะ จะว่าน่ารักก็ไม่เชิง มันให้ feel แบบบรรยากาศเหมือนอยู่ในงานเต้นรำแต่ก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่ามันเข้ากับเรื่องราวดีก็แล้วกันค่ะ จุดที่น่าสนใจของอนิเมะเรื่องนี้ ไอมองว่าเป็นเรื่องของการนำเสนอเรื่องราวค่ะ ที่จะทำให้เราได้เห็นมุมมอง อีกมุมหนึ่งของผู้ชายที่ว่าผู้ชายเองก็สามารถทำงานฝีมือได้นะ ถึงแม้มันจะเป็นงานของผู้หญิงก็เถอะ อะไรทำนองนี้ อีกทั้งยังสะท้อนให้เราได้เห็นถึงปัญหาของเหล่าผู้ชายที่ชื่นชอบงานที่ต้องใช้ความประณีตอีกด้วย ซึ่งอันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเจอกับปัญหาอะไร แล้วเขาจะก้าวผ่านปัญหานี้ไปเพื่อทำความฝันตัวเองให้เป็นจริงได้หรือไม่ ถ้าใครชอบอนิเมะแนวนี้ก็รอติดตามชมได้เลยในเรื่อง Snow Biscuit wa Koi wo Suru หรือหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปวันนี้ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวตัวอย่างอนิเมะเรื่องอื่น กดติดตามช่องนี้ไว้นะ และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย